Moon วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องเกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ The moon comes out at night. พระจันทร์ปรากฏขึ้นในตอนกลางคืน It looks like a big circle in the sky. มันมีลักษณะเป็นวงกลมขนาดใหญ่บนท้องฟ้า Sometimes it shines so bright that it lights up the night. บางครั้งมันส่องแสงสว่างจ้า ซึ่งมันทำให้ยามค่ำคืนสว่างไสว The moon changes its shape as days pass by, making the night sky magical. พระจันทร์เปลี่ยนรูปร่างของมันไปตามวันเวลาที่ผ่านไป ทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนช่างน่าอัศจรรย์เรื่องของพระจันทร์นะคะ ก็คือว่าเขาก็บรรยายนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับพระจันทร์นะคะ ซึ่งถ้าเราลองออกไปสังเกตท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ ก็จะเข้าใจเรื่องที่อ่านวันนี้ได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพระจันทร์นะคะ ในแต่ละวันก็จะมีรูปร่างที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เป็นวงกลมบ้าง เป็นรูปเสี้ยวบ้างนะคะ ซึ่งมันทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนเนี่ยนะคะ เปลี่ยนแปลงหน้าตาไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมองแล้วเนี่ยมันดูแบบน่ามหัศจรรย์ น่าอัศจรรย์นะคะสำหรับการอ่านภาษาอังกฤษในเรื่องนี้นะคะ ทุกคนคงจะได้คำศัพท์นะคะ เป็นคำๆนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เห็นนะคะ วิธีการแปลเป็นประโยคนะคะ ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าใจความหมายในเรื่องที่อ่านได้มากขึ้นนะคะ ครูแตงเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านนะคะ แล้วก็ชอบแปลภาษาอังกฤษมากๆนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ครูแตงเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษานะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ มันเป็นโลกใบใหญ่นะคะ ที่ เหมือนกับเราอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกนะคะ มันยังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะคะ ลองมาฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ลองมาฝึกอ่านเรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นำวิธีการที่ครูแตงสอนนะคะ ที่มาทำให้ดูในเรื่องของการแปลนะคะ ลองนำไปใช้นะคะ ใครที่ชอบเรียนกับคลิปของครูแตงนะคะ ตอนนี้ครูแตงกำลังทำหนังสือเล่มใหม่นะคะ ที่เป็นการรวบรวมบทความต่างๆที่มาสอนในคลิปนะคะ ให้ออกมาในรูปแบบของหนังสือนะคะ โดยที่ครูแตงจะมีทั้งประโยคภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็การสอนแปลเป็นคำๆนะคะ แล้วก็การสอนแปลเป็นประโยคนะคะ ที่มีความสละสลวย แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายในสิ่งที่อ่านได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีคลิปนะคะ ที่สอนอ่านแต่ละเรื่องให้สแกนเข้าไปอ่านได้ด้วยนะคะ ซึ่งครูแตงตั้งใจที่จะทำเล่มนะคะ เพื่อรวบรวมในทุกๆคลิปที่สอนนะคะ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ แล้วอยากจะมีหนังสือนะคะ ไว้ฝึกอ่านอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งจองเข้ามาได้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าครูแตงจะทำเข้ามาทีละล็อตนะคะ ดังนั้นถ้าใครสั่งจองเข้ามาก่อนก็จะส่งมอบให้ก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ Moon. The moon comes out at night. It looks like a big circle in the sky. Sometimes it shines so bright that it lights up the night. The moon changes its shape as days pass by, making the night sky magical.